พูดถึงไอ้เงินเดือนนะเขาจ่าย2 งวดให้คุณนะบุญหัวของข้าราชการแล้ว บางคนเขาต้องการบางคนเขาไม่ต้องการไอ้โถไอ้พวก ไอ้สื่อทั้งหลายสื่อเสี้ยมทั้งหลายอย่าทะลึ่งเลยบอกตรงอ่ะผมทำงานเนี่ยผมอยากให้แม่งออกเดือนละ5 ครั้งนู่นน่ะ <laughs> อาทิตย์ละรอบอ่ะยิ่งดี ไม่ได้เงินอ่ะจะไม่ต้องไปยืมใครอ่ะบางทีมีเงินแล้วเอาเก็บไว้อ่ะบริหารเงินตัวเองไม่เป็นเหรอถามจริงบ้าป่ะ โอ้ไอ้สื่อเสี้ยมทั้งหลายเอ้ยผมบอกตรงเถอะเกินไป แหน มึงก็เอาคนที่เขาอยากได้มึงสิมาออกอ่ะไม่ใช่แบบเอาคนที่ไม่จำเป็นไม่เดือดร้อนไม่อยากได้เอามาออกมันก็ไม่ใช่ไง มึงก็เอามาสองด้านดิเอาคนที่เขาอยากได้ดิเขาจะมีคำพูดว่ายังไงมั่ง ไอ้อย่างกูเนี่ยอยากได้ กูมีคำพูดอย่างเดียวว่ากูชอบ บัตรโถแค่นายกบอกว่าจะจ่ายเงินเดือนให้ข้าราชการ2 รอบ เดือนละ2 รอบวันที่15กับวันที่30มันก็ดีแล้วอ่ะ บริหารเงินไม่เป็นก็ปล่อยแม่งตายไปเถอะเป็นข้าราชการนะ โอ้ บริหารเงินเป็นอยู่แล้วไอ้เงินน่ะมันแค่ จิ๊บจิ๊บเขาเรียกว่ากะโหลกกะลา ไอ้ที่จริงอ่ะตัวจริงเขาก็ไม่ต้องการหรอกไอ้เงินเดือนนะผมบอกตรง ไอ้โห ไอ้ตัวจริงอ่ะมันคือนู่นเขาต้องการนู่น เขามีทิปพิเศษเขานู่น ให้โบนัสเขาที่หมายความว่าไอ้เงินที่ได้มาที่เขาจับมาเขาทำอะไรมาเงี้ยได้นะแบ่งเขาครึ่งนึงอ่ะเขารีบเขาอยากได้อย่างนั้นเงินตรงนั้นไอ้เงินไอ้ข้าราชการน่ะเงินข้าราชการอย่างเดียวไม่พอแดกหรอกบอกตรงนะ ก็โธ่ไอ้สื่อเสี้ยมเฮ้ยทั้งหลายเนี่ยผมบอกตรง บางช่องนะสื่อเสี้ยมบางช่องนะออกก็ออกให้ครบสองด้านหน่อยมาเอากูก็ได้เนี่ยออกเนี่ยกูก็อยากออกกูก็อยากบอกว่ากูอยากได้เดือนหนึ่ง5 ครั้งเลยหรือ8 ครั้งเลยยิ่งดี อาทิตย์ละครั้งอ่ะ หรือว่า3 วันครั้งยิ่งดีเงินออก3 วันออก3 วันออกยิ่งดี โธ่เป็นคนไม่มีปัญญาที่จะ บริหารเงินเดือนตัวเองเหรอบ้าป่ะไร้สาระว่ะ แหมแค่นายกบอกแหมเดือนละ2 ครั้งแค่นี้ทำเป็นหลู เรื่องมากทำเป็นแบบไม่จำเป็นนะทำให้คนนู้นอย่างนี้อย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวหรอก มึงเชื่อเหรอสมองมึงเชื่อเหรอว่าราชการแดกเงินเดือนอย่างเดียวมึงเชื่อป่ะ มีเชื่อหรอกโถ่เอ้ย 99.99% น่ะแดกเงินนอกไม่ได้แดกเงินข้าราชการอย่างเดียวหรอกบอก แดกเงินราชการอย่างเดียวแม่งรวยได้ไงพันล้านหมื่นล้าน ต่อละคน <laughs> มึงแดกค่าเงินเดือนอย่างเดียว10,000 20,000เนี่ยเขาถามจริง 20,000นะให้ 30,000 เลยอะ 30,000 ปีได้เท่าไหร่ ได้แค่ 360,000โอ้แล้วมึงเอาเงินมาจากไหนเป็นพันล้านร้อยล้านกันไอ้โถ่ไอ้พวกสื่อทั้งหลายใช้สมองบ้างนะมึงนะใช้สมองกันบ้างนะกูชักหมั่นไส้ว่ะบอกตรงนี่ทำ YouTube มาเพราะหมั่นไส้สื่อเสี้ยมทั้งหลาย หลายช่องนะที่สื่อเสี้ยมบอกตรง แหมแค่นายกเศรษฐาออกมาบอกว่าจะจ่ายเงินเดือน2 รอบแหมโจมตีกันใหญ่เลยโถพวกมึงไม่เอาก็เรื่องของพวกมึงดิคนเขาจะเอาเยอะ โธ่อย่างกูอะขอแม่งเดือนละ5 รอบ6 รอบยิ่งดี10 รอบยิ่งดีจ่ายทุกวันยิ่งดีชอบชอบชอบ แหม โง่แล้วยังไม่ทำไม่คิดว่าฉลาดอีกโถ พอเหอะนะ สมองถ้ามีแค่นี้อย่าไปคิดกันเลยนะบอกตรงนะ ไอสื่อเสี้ยมทั้งหลายนะสมองมีแค่นี้อย่าไปคิดกันเลยนะ ออกก็ออกให้ครบสองด้านคนที่เขาอยากได้ก็มีคนที่เขาไม่อยากได้ก็มีมึงต้องฟังเหตุผลทั้งสองด้านไม่ใช่มึงฟังเหตุผลมึงฝ่ายเดียวด้านเดียว ไอ้พวกที่บอกไม่ได้คือไอ้พวกฝ่ายค้านหรือเปล่าค้านจนหัวชนฝากูยังไงกูว่าค้าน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 อย่างเดียว คนที่เขาไม่ค้านบ้างดิเอาที่คนเขาไม่ค้านบ้างดิ เป็นธรรมบ้างนะเป็นกลางบ้างนะไอ้สื่อเสี้ยมทั้งหลายรู้จักความเป็นธรรมแล้วเป็นความเป็นกลางไหม ถ้าไม่รู้จักมันนี่กูจะสอนให้กูจบป.4 ไก่แรกออกนี่กูจะสอนให้ความเป็นธรรมเป็นกลางอ่ะมันคืออะไร จำไม่ได้สื่อเสี้ยมทั้งหลายกูชักหมั่นไส้ว่ะ โอเคแค่นี้